แฟนคลับ เอฟ ซี แห่ชื่นชม น้องอุ๋งอิ๋งไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อย กันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ต้องบอกว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างชื่นชมเนาะครับผมเนาะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจยิ้มตามเนาะครับผมเนาะหลายคนบอกว่า เลือกเชียร์คนไม่ผิดเลือกสนับสนุนคนบ่ผิดอีหลีนะครับผมนั่นก็คือนะครับผมเนาะอีหลาน้อยเฮาพร้อมครอบครัวนั่นล่ะพี่น้อง มอบของขวัญนะครับผมเนาะให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกแผนกพี่น้อง ซึ่งของขวัญปีใหม่นะครับผมเนาะกำลังใจจากน้องอุ๋งอิ๋งทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ลงไว้อ่าทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับผมเนาะ แปดพัน พี่น้อง ทีมแดนเซอร์ สองหมื่น ทีมคอนวอยประดับนะครับผมเนาะอ่า หนึ่งหมื่น ทีมมือมิกมือไฟอาจารย์มอสนะครับผม ห้าพัน ทีมติดขนคอสตูม สามพัน ทีมตลก สองพัน นะครับผมเนาะรวมแล้วกะโอ้ สี่หมื่นแปดพัน พี่น้องรวมแล้ว สี่หมื่นแปดพัน เกือบ ห้าหมื่น นะครับผมเนาะนี่คือน้ำใจเด้พี่น้องนี่คือน้ำใจบ่ได้มีกฎนะครับผมเนาะอีหยังที่จะบังคับว่าอีหลาน้อยเฮาต้องมอบให้บ่ได้มีข้อบังคับอีหยังว่าอีหลาน้อยเฮาต้องมอบให้แต่สิ่งที่อีหลาน้อยเฮากับครอบครัวเฮ็ดนะครับผมเนาะนั่นก็คือทำด้วยใจนะครับผมเนาะอ่าเป็นคำขอบคุณจากอีหลาน้อยเฮากับพี่ๆทีมงานทุกคนที่สู้มาด้วยกันตลอดทั้งปีเป็นของขวัญปีใหม่เนาะครับผมเนาะอ่าพี่ๆอ่าทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับผมเนาะทีมคอนวอยทีมแดนเซอร์นะครับผมเนาะเพิ่นก็สู้งานมาทั้งปีพี่น้องเนี่ยขนาดวันหยุดปีใหม่เนี่ยเพิ่นยังบ่ได้หยุดเลยอ่าก็ถือว่าเป็นค่ากับข้าวเออเพิ่นอาจจะไปเลี้ยงตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งกันอิหยังแบบเนี้ยอ่าพอได้พอได้ถือว่าเป็นเลี้ยงปีใหม่เลี้ยงสังสรรค์อ่าภายในนะครับผมอันนี้ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นแล้วก็ยิ้มตามเห็นแล้วก็อบอุ่นเนาะครับผมเนาะแล้วก็มีการจับสลากเนาะครับผมเนาะจากอ่ ผู้ใหญ่ใจดีล่ะพี่น้องทั้ง อ่าพี่ๆในวงเนาะครับผมเนาะคนอ่าคนละสามร้อย ห้าร้อยอ่ามอบให้กับทีมงาน อ่าคนละสองรางวัลสามรางวัลแบบนี้เนาะครับผมเนาะรางวัลละสองร้อยรางวัลละสามร้อยรางวัลละห้าร้อยนะครับผมเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นรางวัลน้ำใจนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแล้วก็ร่วมสนุกเนาะครับผมเนาะให้ น้องๆทีมงานเนาะครับผมเนาะได้ร่วมสนุกจับรางวัลไปนำกันก็ถือว่าภาพบรรยากาศก็อบอุ่นมากนะครับผมเนาะสำหรับ อ่าปีใหม่ปีนี้นะครับผมอ่า ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ละพี่น้อง เลือกสนับสนุนคนบ่ผิดนะครับผมเนาะ ซึ่งบอกเลยเลยว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับผมเนาะที่อีหลาน้อยเฮาเฮ็ด ซึ่งอีหลาน้อยเฮาทำทุกๆปีพี่น้องบ่ว่าจะเป็นปีใหม่เนาะครับผมอ่าปิดวง เปิดฤดูกาลแบบเนี้ยอีหลาน้อยเฮาจะมีรางวัลน้ำใจ ให้ อ่าพี่ๆทีมงานเนาะครับผมเนาะตลอด ซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ที่ได้ติดตามอีหลาน้อยเฮาก็น่าจะเห็นอยู่ตลอดเนาะครับผมเนาะอ่า ให้แผนกทุกแผนกเนาะครับผมอ่าจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดพี่น้อง แล้วก็ บางครั้งนะครับผมเนาะอ่าที่อีหลาน้อยเฮาเห็นทีมงานใดเมื่อยเห็นทีมงานใด เพิ่น อ่า บ่ได้พักผ่อนแบบนี้เนาะครับผมเนาะก็ มีการมอบรางวัลน้ำใจเพื่อไป ซื้อนงซื้อน้ำ แล้วก็มี เลี้ยงน้ำอิหยังหลังเวทีแบบนี้ตลอดเนาะครับผมเนาะสำหรับอีหลาน้อยเฮาก็ถือว่า เป็นน้ำใจเนาะครับผมเนาะเป็นน้ำใจที่บ่ได้มีกฎเกณฑ์อิหยังบ่ได้มีกฎบังคับอิหยังให้เฮ็ดแต่อีหลาน้อยเฮา ก็เฮ็ดด้วย เฮ็ดด้วยใจล่ะพี่น้องนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นที่รักของพี่ๆในวงอ่าบ่บ่แปลกใจที่ มีแต่คนฮักเนาะครับผมเนาะคนเอ็นดูอีหลาน้อยเฮา ก็เพราะแบบนี้ล่ะพี่น้อง ส่วนเนาะครับผมเนาะอ่าหลายคนอาจจะรอยอดผ้าป่าเนาะครับผมเนาะที่วัดหนองคู ซึ่ง อ่าทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะครับผมเนาะก็ได้แจ้งยอดผ้าป่า เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องยอดผ้าป่านั่นคือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน สิบเจ็ด นะครับผมเนาะอ่า หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพันสิบเจ็ด บาทนะครับผมเนาะเป็นยอด ผ้าป่าที่วัดหนองคูนั่นคือ อ่า งานที่ผ่านมานั่นแหละพี่น้องที่ทางอีหลาน้อยเฮาพร้อมครอบครัวนะครับผมเนาะ อ่าเอา สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นนะครับผม น่าจะเหลืออ่าหักจากค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเป็นเป็นยอด ที่ อ่ามอบให้ทางวัดอ่านั่นคือ หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพัน สิบเจ็ด บาทเด้อพี่น้องเด้อยอดผ้าป่าหลายคน กะรอกะทากันนะครับผม ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวอีสานก็มาเว้าข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเรานั่นล่ะ อ่า เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเห็นคลิปอยู่ดอกเนาะครับผมเนาะ ทางช่องเสี่ยนนท์ทางช่อง อ่า หลายๆช่องที่ลงคลิปเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเราก็ได้มอบตอนที่กำลัง อ่า จะ อ่า ไหว้พระเนาะครับผม อ่า ก็ถือว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็เห็นรอยยิ้ม เห็นเสียงหัวเราะ เห็น เห็น เห็นความสุขของคนในวงแหม อ่า ผมเชื่อว่าผู้ให้เพิ่นก็มีความสุข ผู้ได้รับเพิ่นก็มีความสุขคือกัน อ่า บ่าวอีสานเชื่อแบบนี้ เพราะเราเห็นความสุข เห็นถึงความดีใจของบ่ว่าจะเป็นพี่ๆแดนเซอร์เนาะครับผมเนาะ อ่า ทีมคอนวอย พี่ๆทีมคอนวอย อ่า อาจารย์นักดนตรีแบบเนี้ยพี่น้อง อ่า เพิ่นก็มีความสุขอยู่แล้ว อ่า ผู้รับมีความสุข ผู้ให้ย่อมยิ่งมีความสุข อ่า อีหล่าน้อยเรากับ กับครอบครัวเนาะครับผมเนาะ อ่า มีความสุขในการที่ได้ให้ในครั้งนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็มีความสุขที่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้คือกันนะครับ พบภาพบรรยากาศที่มันมีความสุข <laughs> ส่วนนะครับผมเนาะ อ่า ก็สวัสดีปีใหม่นั่นล่ะพี่น้อง อ่า ย้อนหลังเนาะครับผมเนาะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมเนาะ อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมหวังสมปรารถนานะครับผมเนาะ เรื่องบ่ดีก็ถิ้มไว้ปีเก่า อ่า ปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ มื้อนี้นะครับผมเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคหมานเป็นวันที่ดีของทุกๆคนเด้อพี่น้องวันนี้นะครับผม อ่า ก็ขอให้โชคๆหมานๆไปตามๆกันนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่า ผู้ใดเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมเนาะ อ่า ทุกเส้นทาง ใส่เส้นไทย ใส่รถใส่ถนนก็ขอให้มีสติกันนะครับผมเนาะ บ่ประมาท ถึงที่หมายถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับผมเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้วันใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมเนาะ บ่าวอีสานย้ำเตือนอยู่เสมอควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้นะครับผมเนาะ บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ